พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะจัดเมนูขนมนะคะ นั่นก็คือวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นเมนูโปรดของคุณยายค่ะ คุณยายเรียกร้อง บอกว่าทำให้แม่กินบ้างสิลูก แม่อ้อยก็เลยต้องจัดเลยค่ะ แล้วก็เผื่อไปทำบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกะทินะคะแม่อ้อยใช้กะทิกล่องนะคะ สองร้อยกรัม ส่วนตัวนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ หนึ่งพัน กรัมนะคะ จะเป็นผงวุ้นค่ะ ตัวนี้จะ ห้าสิบ กรัมค่ะ สองซองค่ะแม่อ้อยใช้ ตัวนี้จะเป็นเกลือ สองช้อนชาค่ะ ส่วนเนื้อมะพร้าวนี่คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ส่วนเนื้อมะพร้าวแล้วแต่จะจัดนะคะแม่อ้อยจัดเต็มพิกัดค่ะ มะพร้าวนี่หกลูกค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แม่อ้อยขอผสมตัวผงวุ้นกับน้ำมะพร้าวก่อนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยก็จะพักไว้นะคะ ประมาณสักสิบนาทีค่ะ เพื่อให้ผงวุ้นของเราอิ่มน้ำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันต่อค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ แม่อ้อยก็จะนำกะทินะคะ ไปตั้งไฟก่อนค่ะ แม่อ้อยจะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการตั้งตัวกะทิของเรานะคะ ผงวุ้นแม่อ้อยก็ได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ แม่อ้อยลืมบอกส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือน้ำตาลทรายนะคะ นี่นะคะ แม่อ้อยใช้ครึ่งกิโลค่ะ ก่อนที่เราจะเทส่วนผสมของตัวผงวุ้นแล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ เราต้องคนก่อนนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ค่อยๆคนไปนะคะ จนกว่าผงวุ้นเราจะละลายและสุกนะคะ นี่ตอนนี้ผงวุ้นเราใช้ได้แล้วนะคะ ก็คือเขาจะไม่เป็นเม็ดๆติดทัพพีแล้วนะคะ นี่แม่อ้อยจะใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ส่วนผสมหนึ่งอย่างที่ลืม แม่อ้อยใช้ครึ่งกิโลนะคะ คนๆให้น้ำตาลละลายค่ะ ตอนนี้น้ำตาลเราก็ละลายหมดแล้ว ทีนี้แม่อ้อยจะใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ เนื้อมะพร้าวนะคะ โอเค ใช้ได้แล้วนะคะ มะพร้าวเราก็สุกแล้ว เพราะว่าน้ำของเรามันร้อนอยู่แล้วค่ะ แม่อ้อยคนได้สองนาทีแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะพักให้เขาอุ่นก่อนนะคะ แล้วค่อยไปตักใส่พิมพ์แล้วก็ใส่ถาดนะคะ แล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ หลังจากที่แม่อ้อยพักเขาให้อุ่นนะคะ เราก็จะมาตักใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ต่อนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ขอทำให้เสร็จค่ะ เรียบร้อยนะคะ แม่อ้อยจัดใส่หนึ่งถาดนะคะ แล้วก็ใส่พิมพ์นะคะ อีกหนึ่งถาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือใครจะนำไปแช่เย็นก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันค่ะ นี่นะคะ ขนมแม่อ้อยก็ได้เวลาที่เราจะมาแกะดูกันแล้วนะคะ เซตตัวเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ นี่ สวยงามค่ะ แม่อ้อยแอบชิมแล้วค่ะหนึ่งอันค่ะ อร่อยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนนะคะ ทำกันไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มความหวานได้นะคะ สามารถทำเป็นอาชีพได้นะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ